สวัสดีทุกคน <laughs> หลังจากที่คลิป Pure Unbox ผมนะครับเปิดออกไป ก็มีคนดูล้นหลามเลยนะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไร ที่ผมวัด CCA ไม่ได้นะครับ ก็มันเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะนะ คิดว่า เดี๋ยวคราวนี้มาลองกันใหม่ นะครับไอตัวแบต TELLMA ซึ่งเป็นแบตจักรยาน 12 โวลต์นะครับ 12 แอมป์นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ คือต้องเอา ตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตมาเสียบ ขันก่อน อันนี้ถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไรอะช็อตโชว์ก็ ดีใจด้วยนะฮะ ได้เก็บภาพ ฮาๆอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวหมุนให้มันเขาเรียกอะไรอะ อย่างน้อยก็ให้มันอยู่ในขั้วนะครับ อย่าลืมนะครับทำงานเกี่ยวกับแบตทุกครั้งนะครับ ใส่ถุงมือนะครับ จะให้ดีก็ถอดแหวนถอดนาฬิกาที่เป็นโลหะ ออกทุกครั้งนะครับ เนี่ยผมก็จะทำตัวอย่างให้ดูไม่รู้ใครจะ นำไป ปฏิบัติบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วกันนะครับ แต่มันก็อันตรายพอสมควรนะแบตนะ มีขั้วบวกขั้วลบนะเดี๋ยวผมจะลองวัดดูอีกครั้งนะครับ โดยการ เอาน็อตใส่ให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะได้กระแสมันจะได้วิ่งออกมาได้นะฮะ คือก่อนหน้านั้นนะแค่คีบแบบ ไปปลายขอบมันไง มันได้แต่โวลต์ก็บุญแล้ว เพราะฉะนั้น อันนี้จะลองคีบแบบที่มันเป็นน็อตเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าวัดไม่ได้ก็น่าแหกอีกนะ <laughs> เอาไม่เป็นไร คือผมลอง ให้ดูแบบเขาเรียกอะไร พร้อมๆกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้โฟกัสหรือเปล่าไม่โฟกัสเลย วัด CCA แบตนะครับ เป็นแบต regular แล้วกันนะ ไปต่อ CCA ก็ประมาณสัก200แล้วกัน ไม่ถึงอ่ะ150 150พอ เพราะแบตมันลูกเล็กนะครับเดี๋ยวลองวัดดูเช็ค connection ขอบคุณมาก อันนี้ก็แสดงว่ามันไฟมันก็ยังเดินไม่ดีอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเอาใหม่เอาใหม่ มาจากขันไม่แน่นพอหรือเปล่า เอาใหม่นะ โอเค แน่นละ คือถ้าเกิดมันไม่แน่นนะมันก็จะไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับCCA ออก หน้าไม่แหกครับ อันนี้ได้ประมาณ 119 นะครับ 119 CCA ก็ ค่ามิลลิโอห์มที่ตอนนั้นวัดได้นี่คนละเรื่องกับตอนนั้นเลยนะ อันนี้ขึ้นมาถึง 24.84 มิลลิโอห์มถือว่า ก็ยัง ก็ยังเยอะ เรียกว่าเยอะเลยอะเอาง่ายๆ คือผมได้แบตลูกนี้มาผมยังไม่ได้ชาร์จนะ เพราะฉะนั้น ค่า CCA มันก็อาจจะเขาเรียกอะไรอะ อาจจะเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ยังชาร์จไม่เต็ม แต่ว่าโวลต์มันก็เยอะอยู่ แต่ว่ามันเป็น ไม่รู้เขาชาร์จมาให้หรือเปล่า หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่า มิลลิโอห์ม24 กว่านี่ถือว่าเยอะนะครับ พอมันเยอะแบบนี้นะ มันจะตีว่าเป็นแบตเก่าหรือเปล่า หรือว่ายังไง เขาอาจจะมา reuse หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่ง เช็ค connection คือบางครั้งเนี่ย มัน ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องผมไม่ได้เกรดเทพนะครับ ตัวนี้นะ ก็พอวัด CCA แบบไปวัดไปวาได้พอสมควรนะครับ 129 129 CCA อันนี้ก็เนี่ยเห็นไหม พอวัดใหม่ก็เมื่อกี้ผมขันน็อตตรงนั้นเพิ่มนิดนึงให้มันแน่นๆนะครับ จริงๆถ้าขันลงไปสุดก็อาจจะได้เยอะกว่านี้หน่อยนึง แต่จะให้ดีไปชาร์จให้เต็มนะครับ ชาร์จให้มันตัด เครื่องชาร์จมันตัดไปเลยนะ เราก็ลองมาวัดดูอีกทีก็น่าจะได้ประมาณ 130 กว่าๆหรือเปล่า นะ หรืออาจจะเกือบ 150 เอาเป็นว่ามันก็ขึ้น Good Battery นะครับ ถ้าไงก็ลอง ไปวัดดูนะ ใครมีเครื่อง ซื้อมาอย่าลืมวัดอันนี้นะ มิลลิโอห์มเหลือ 22.97 นะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ